สรุปเนี่ยนะครับใน แต่ละ time frame เนี่ยนะครับ time frame day ตอนนี้นะครับราคา นะครับยังไม่หลุด Fibo 50 เนาะ ราคาไม่หลุด Fibo 50 นะครับยังไม่หลุด Fibo 50ก็แปลว่า ดูระยะสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ จะสร้างฐานตรงนี้ไหมนะครับหรือว่า สร้างไม่ได้แล้วก็หลุดฐานแตกนะครับ รายนาทีกับรายชั่วโมงตัวนี้นะครับประกบกันรวมกันเป็นอะไรฮะ เป็น Technical Rebound นะครับ ไม่ได้มีสัญญาณกับตัวครับแต่มีแค่การ Technical Rebound ก็คือการยกโลของสัญญาณแค่นั้นนะครับ เป็นลักษณะของการ Technical Rebound นะครับ หรือจะบอกว่าเป็นการ Rebound เพื่อลงต่อก็ได้ใช่ไหม ราคา real time นะครับ 290350 ทำไม spread มันยังไม่กลับมาปกติสักทีวะเนี่ย บาทแข็ง จบ GG นะครับ แนวต้านก็50 ก็แนวต้าน นะครับแล้วก็ 70 ใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละนะครับ 51,300 นะครับแล้วก็กดแน่นอน 450 พอ โดนกดแน่นอน นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับแนวรับนะฮะก็ที่เทสไปนั่นแหละครับ 3,201 ใช่ไหม 32 ถ้วนกับเท่าไหร่ครับ 3,160 ด้วยราคาตอนนี้นะครับลง 50 ก็จะเหลือเท่าไหร่ฮะ50 มันควรจะลง 500 นะครับแต่จะลงแค่ 400 แค่นั้นก็จะเป็นประมาณสัก ผมว่ามันน่าจะราคาเนี่ย 51,000 ใช่ไหม มันจะต้องบวกคุณเพิ่มประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ 3160 มันก็จะเหลือ 50,000 แทนที่จะเหลือ 50,400 เนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ครับมันจะแทนที่จะเป็น 50,600 มันจะเป็น 50,000 ประมาณสัก 700 อันนี้คิด นะฮะก็คือลงไปโดนบวก นะฮะทั้งที่อะไรครับราคาเนี่ย 3160 มันน่าจะประมาณสัก 50,500 ใช่ไหมฮะ แต่โดนบวกแน่นอน นะครับ ข้างบนพื้นที่โซนบนนะครับก็ มีศูนย์กับอะไรฮะ ขายก่อนดีไหมวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ Sell stop เอาไว้นะครับ ถ้า sell stop ก็ต้องประมาณสัก 3199 ประมาณนั้นครับ นะ แต่ตอนนี้ sell ได้เลยไหม ก็ sell ไปก่อนแล้วกันนะครับ stop loss ประมาณสัก 32656 แล้วกันนะครับ TP 3160 โอเค reward ตรงนี้มันมี 0 กับ 20 นะครับ ข้างล่างมีบาน ข้างล่างมีก็มี 50 ใช่ไหมฮะ กับเท่าไหร่ครับ 110 เอ้ย 90 ดิ ป่ะ กับ 90 50 sell ได้ไหม sell ได้นะครับ 50 sell ได้ แล้วก็ stop loss สักประมาณ 65 นะครับ ราคากำลังดี stop loss ประมาณสัก 65 หรือถ้ารับไหวนะฮะก็ stop loss ประมาณ 7071 ประมาณนั้นเลย นะครับ แต่ผมก็ไหวแค่ประมาณ 6566 แค่นั้นแหละฮะ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพิจารณาอีกทีตอนราคาขึ้นไปแถวๆประมาณ 6566 นะครับ จุด stop loss ของผมอาจจะกลายเป็นจุดเปิด sell แบบรอบใหญ่ก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นก็เราใช้วิธีการพิจารณาไปทีละแนวนะครับ ตรงนี้คือแนวต้านนะครับ ไม่มีใครหาซื้อแนวต้านกันหรอกครับ นะ ตรงนี้คือบริเวณแถวๆแนวต้าน แต่ไม่ใช่แนวต้านแบบ retest นะ retest มันคือ 70 ใช่ไหมฮะ ถ้าแนวต้านแบบเขาเรียกว่า ทดสอบอะฮะ แนวต้าน retest อะมันจะอยู่ที่ 70 ใช่ไหมฮะ แนวต้าน retest ก็คือไอ้ไส้เนี่ยเรียงกันเนี่ยนะครับ เนี่ยนี่คือแนวต้านแบบที่กรอบของราคามันจะแบบทดสอบกันนะครับ มันจะเป็นตรงนี้ retest ตรงนี้นะครับ 70 พอนก็คือ เดี๋ยวรอดู นะ จุดน่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ บริเวณ 50 ถึง 70 นี่แหละ นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม